น้ำสลัดเพียวฟู้ดสูตรไม่มีคอเลสเตอรอลผสมคอลลาเจน กลับเข้าสู่ The Angel นางฟ้าติดปีกซีซั่น2นะครับ ช่วงที่แล้วเราได้เห็นไหวพริบของพวกเธอนะฮะในการแก้ไข สถานการณ์บนเครื่องบินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะมีอีกหนึ่งด่านครับ เป็นการทดสอบความรู้เกี่ยวเรื่องราวของแอร์โฮสเตสนะฮะ ต้องดูเลยนะครับว่าพวกเธอเนี่ยจะตอบได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว โจทย์ของเรามาเลย มา น้องๆนะฮะ AG 09101112 นะครับ ตั้งใจดู โจทย์ของเราให้ดีนะฮะ นี่คือผู้โดยสารที่จะ ขึ้นในเครื่องของนกแอร์นะครับ เอาละครับ มี 5 ท่านด้วยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีทครับ
พีท
ครับผม
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย มีทำอาชีพอะไร
อาชีพอะครับอาชีพเสริมเป็นเด็กแว้นครับ
อาชีพเสริมเป็นเด็กแว้น
ใช่ครับ
และอาชีพหลักอ่ะ
อาชีพหลักผมเป็นเภสัชครับ
เป็นเภสัช จ่ายยา
จ่ายยาครับ
แล้วกำอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยเฮ้ยเอาอะไรมาเนี่ยกำอะไรอยู่ข้างหลัง
ไปใช่ครับ
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
อ้าวไหนดูดิ อ้าวไม่ติดทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมมีก๊อกสองครับ
เฮ้ย อ้าว อ้าว
นี่ครับ
สองอันเลย
สองอันเลย
นะฮะขาดไม่ได้
ไม่ได้ครับพี่
เดี๋ยวเอาขึ้นไปด้วย
ได้ครับ
โอเค มาคุยกับคนต่อไปดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอาชีพอะไรครับ
โอ้ ทำนา
อะไรนี่อะไรอ่ะพกอะไรขึ้นมาด้วยเนี่ย
อ๋อนี่
จะเอาขึ้นเครื่องด้วยอะไรอ่ะ
งานอดิเรกครับ
เหรอ
คันเบ็ดตกปลาครับ
ไอ้ไหนโชว์สเต็ปเหวี่ยงหน่อยดิเร็วโชว์สเต็ปหน่อยเหวี่ยงเลยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยจุ๊บอ๋อนี่โอ้ยนู่นต้นที่ต้นหอมโอ้นี่
โอ้ ติด <coughs>
โอ้ไปดีกว่าลุง
ล้อเล่นล้อเล่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่เป็นอาชีพอะไรครับ
เป็นแม่บ้านค่ะ
อ้าวไม่ใช่นักเทนนิสเหรอครับเนี่ยโหเห็นแบบมีแร็กเก็ตนะฮะอะไรครับเนี่ย
<laughs> อ๋อไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไม้ช็อตยุงค่ะ
เอาไปด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคครับขอบคุณครับมาดูหมายเลข4นะครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอาชีพอะไรครับ
แม่ครัวค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
พิมพ์นะครับป้าพิมพ์ครับ
ค่ะ
ไปไหนฮะเนี่ย
จะไปภูเก็ต
อ้าวทำอะไรอ่ะ
จะไปซื้อพริกไทยจ้ะ
กรุงเทพไม่มีเหรอ
กรุงเทพมันแพงตั้ง12
เหรอ
บาท
อุ้ยแล้วภูเก็ตเท่าไหร่
11 บาทจ้ะ
โอ้ โหตายแล้ว กรุงเทพ12 บาท
จ้า
แพง
จ้า
ภูเก็ตถูกกว่า 11 บาทก็เลยขึ้น
ถูกกว่าค่ะ
Nok Air ไปซื้อที่ภูเก็ต่เลย
ใช ใช่บินไปบินมาไปซื้อนี่แหละพริกไทยนี่แหละจ้ะ
ครับนะฮะ ขายดีๆนะครับ
จ้า
มาคนต่อไปนะครับหมายเลข5หุ้ยนี่รู้เลย
ครับผม
อย่างนี้นี่ใช่ไหมเบ็ดตกปลาชัวร์อ้าวไหนเหวี่ยงหน่อยสิไปเร็วฟึบเฮ้ยไม่ใช่
ครับ ใช่ครับ
เราเป็นนักสนุก
ครับ
ไม้คิวไม้คิวโอเคขอบคุณมากครับนี่เป็นโจทย์ของเรานะฮะ
ครับผม
ครบเลยนะครับทุกหมายเลขนะครับ1 2 3 4 5 ทั้ง5ผู้โดยสารของเราเนี่ยนะฮะ ท่านแรกครับเด็กแว้นของเรามีไฟแช็ก2อันครับ คุณลุงครับ มีคันเบ็ดตกปลา1อันครับ แม่บ้านของเรามีไม้ตียุงไฟฟ้าอัจฉริยะนะฮะ1อันคุณป้านะครับ ขายของขายกับข้าวเอาพริกไทยตัวอย่างไปด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็หมายเลข5นะฮะนักสนุกเกอร์ครับต้องพกคิวไปด้วยขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยนี่คือโจทย์ของเรานะฮะโจทย์ของเรา ทั้ง5หมายเลขครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับคำถามของเราถามว่า สัมภาระ ชิ้นไหนนะครับสัมภาระชิ้นไหนของหมายเลขไหนเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถนำขึ้นห้องโดยสารได้ครับจะต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนเขียนคำตอบได้เลยครับสัมภาระชิ้นไหนครับไม่สามารถโหลดเข้าไป ในห้องโดยสารนะฮะ จะต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้นนะครับ ดูเลยครับหมายเลข1 2 3 4 5ครับ เสร็จแล้วหรือยังครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเรียงทีละคนเลยนะฮะเริ่มจาก AG09 นะครับน้องไหมก่อน เชิญเลยครับ สัมภาระหมายเลข1 2 3 5 นะฮะทำไมล่ะครับ
1235 ค่ะ ค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะเป็นไฟแช็กเนี่ยมันเป็นวัตถุไวไฟค่ะซึ่งไม่สามารถที่จะนำขึ้นเครื่องได้นะคะ หมายเลขสองนะคะคันเบ็ดนะคะคือคันเบ็ดเนี่ยควรจะโหลดใต้ท้องเครื่องมากกว่าเพราะว่าพอเอาขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สะดวกในการเก็บอะค่ะ แล้วก็หมายเลขสามนะคะ มันสามารถใช้เป็นอาวุธได้ค่ะเพราะว่ามันมีการช็อตได้นะคะแล้วก็คือไม่สะดวกไม่ควรที่จะเอาขึ้นไปอะค่ะเพราะว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนหมายเลข5ก็เช่นเดียวกันค่ะคือเป็นไม้ลักษณะยาวคือไม่สะดวกที่จะเอาขึ้นไปเก็บข้างบนนะคะควรจะโหลดใต้ท้องเครื่องค่ะ
1 2 3 และ 5 นะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ค่ะ
AG09 นะน้องไหมนะครับ เรามาต่อท่านต่อไปนะฮะ AG10 ครับน้องเมย์เปิดเลยครับ1 2 3 5 เหมือนกันเลยเหตุผลครับ
ค่ะก็หมายเลขหนึ่งค่ะที่เป็นไฟแช็กไม่คิดว่าไม่ควรที่จะพกขึ้นเครื่องอยู่แล้วเพราะว่าเป็นวัตถุไวไฟค่ะอีกอย่างถ้าเกิดท่านผู้โดยสารแอบลักลอบนำขึ้นเครื่องค่ะอาจจะไปสูบบุหรี่บนเครื่องก็ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำบนเครื่องค่ะแล้วก็หมายเลขสองค่ะเป็นคันเบ็ดใช่ไหมคะเมย์คิดว่า ลักษณะมันค่อนข้างใหญ่อะค่ะถ้าเกิดพกขึ้นเครื่องขึ้นไปเมย์คิดว่ามันไม่สามารถที่จะเก็บในที่เก็บสัมภาระได้ค่ะแล้วก็อาจจะสามารถใช้เป็นอาวุธได้ค่ะส่วนหมายเลข3ค่ะจะเป็นไม้ช็อตยุงอันนี้ก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้ค่ะแล้วเมย์ก็กังวลในเรื่องของถ้าเกิดมันมีของการลัดวงจรของไฟฟ้าค่ะอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วก็หมายเลข5ค่ะไม้คิวก็มีลักษณะที่ค่อนข้างยาวแข็งแล้วก็ใหญ่ใช่ไหมคะส่วนตัวเนี้ยค่ะเมย์คิดว่ามันอาจจะสามารถใช้เป็นอาวุธได้แล้วก็ใหญ่เกินที่จะเก็บบนสัมภาระขอโทษค่ะที่เก็บสัมภาระค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเมย์ด้วยครับ เดี๋ยวมาดู AG11 นะฮะน้องนุชครับตอบว่าอะไรบ้าง 1 2 3 5 ลอกกันไหมเนี่ย เหมือนกันเลย เหมือนกันหมดเลย 3 คนเหตุผลครับ
ค่ะสำหรับของนุชหมายเลขหนึ่งอะค่ะพกไฟแช็กไปสองอันอาจจะคือคนปกติพกอันเดียวก็ว่าอาจจะดูไม่ค่อยดีแล้วสำหรับการพกขึ้นไปบนเครื่องบินนะคะแต่ว่าคุณพี่ท่านนี้พกไปสองอันไม่แน่ใจว่าอาจจะมีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือเปล่าถึงพกขึ้นไปสองอันนะคะส่วนหมายเลขสองคือคันเบ็ดก็คืออย่างที่เห็นคือคันเบ็ดมันค่อนข้างยาวค่ะไม่สามารถเก็บบน cabin ได้หรือว่าถ้าจะเอามาเก็บข้างตัวก็อาจจะไม่ไปเกี่ยวกับผู้โดยสารท่านอื่นๆอาจจะเป็นไปได้ค่ะ ส่วนสำหรับท่านที่3เป็นไม้ช็อตยุงที่สามารถใช้งานได้ทันทีก็อาจจะ บางทีขึ้นไปอาจจะมีกระแสเหนี่ยวนำไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะเป็นอันตรายสมมติเปิดติดขึ้นมาอาจจะไปโดนผู้โดยสารท่านอื่นเกิดอันตรายได้ค่ะส่วนหมายเลข5ก็คล้ายๆกับหมายเลข2ค่ะคือ ค่อนข้างยาวไม่สามารถเก็บไว้กับตัวได้หรือว่าเก็บบน cabin ก็ไม่น่าได้น่าจะต้องโหลดใต้ท้องเครื่องค่ะ
นี่คือเหตุผลนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ มาดูคนสุดท้ายแล้วนะฮะ AG12 น้องอุ๋ยครับ ดูสิครับเป็นยังไง เปิดเลยครับ 1 2 3 4 5 หมดเลยเหรอครับ
ค่ะ
เหตุผลเพราะอะไรครับ
ค่ะก็โดยความคิดเห็นส่วนตัวของอุ๋ยนะคะอย่างกรณีไฟแช็กอย่างเงี้ยค่ะถ้าเก็บไว้ด้วยกัน2อันอาจจะทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็เกิดเชื้อเพลิงเป็นแหล่งเชื้อเพลิงได้นะคะส่วน หมายเลข2ที่เป็นคันเบ็ดกับหมายเลข5ที่เป็นไม้สนุกอะค่ะกรณีนี้นะไม่น่าสามารถจะเก็บในส่วนของ overhead bin ได้ค่ะแล้วก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้เช่นกันกรณีหมายเลข3ที่เป็นไม้ช็อตยุงค่ะ ถ้ามาพร้อมกับแบตเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะคือพร้อมใช้งานแล้วก็ ไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้เพราะว่าจะเป็นอาวุธนะคะแล้วก็ถ้ากรณีถอดแบตออกแล้วแล้วก็แยกส่วนประกอบกันก็อาจจะสามารถนำขึ้นเครื่องได้ค่ะส่วนกรณีหมายเลข4ค่ะ พริกไทยอุ๋ยมองว่าสามารถใช้เป็นอาวุธได้แล้วก็กรณีถ้าสมมติว่าหยิบขึ้นมาใช้ปรุงอาหารในระหว่าง flight อย่างนี้นะคะก็เกิดกลิ่นฉุนแล้วก็รบกวนผู้โดยสารท่านอื่นด้วยค่ะ
ตอบหมดเลย 1 2 3 4 5 นะฮะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคำตอบทั้ง
ค่ะ
4 ท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยกันนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ย คำเฉลยจริงๆนะครับ คืออะไร ชิ้นแรกนะครับคือหมายเลข หมายเลข1ครับมาเลยครับถูกหมดเลยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับหมายเลข1นะฮะไฟแช็กขึ้นไม่ได้เลยทุกคนตอบ1 1 1มี1หมดเลยนะครับครบเลยนะฮะ ยังไม่หมดครับมีอีกครับสัมภาระชิ้นต่อไปไม่สามารถโหลดขึ้นไปในห้องโดยสารต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้นนะครับคือ หมายเลข2ครับ คันเบ็ดตกปลานะครับไม่สามารถ นำขึ้นห้องโดยสารได้นะฮะตอนนี้ก็ตอบถูกหมดเลยทั้ง4ท่านเลยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ เอาละยังไม่หมดครับยังมีอีกครับหมายเลขต่อไปคือ หมายเลข3ครับ นี่นะครับไม้ช็อตยุงไม่สามารถนำขึ้นห้องโดยสารได้นะฮะ ผิดนะครับนะฮะตอนนี้ตอบเนี่ยนะครับโอ้โหถูกหมดเลย1 2 3 1 2 3 1 2 3มีหมดเลยนะครับหมายเลขต่อไปคือ หมายเลข5ครับ ไม้คิวนะครับหรือไม้สนุกนี่นะครับไม่สามารถนำขึ้นห้องโดยสารได้ตลอดใต้ท้องเครื่องเท่านั้นนะครับตอนนี้ที่ตอบออกมาแล้วเนี่ย1 2 3 5มีทั้งหมด3ท่านนะฮะ AG 09 10นะครับแล้วก็11นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าผมเฉลยอีกนะครับมีอีกเนี่ย AG 12น้องอุ๋ยจะถูกเพียงคนเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเฉลยมาแล้วมีแค่นี้ทั้ง3ท่านก็คือถูกนะฮะทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชิ้นต่อไปมีหรือเปล่าครับ ไม่มีนะครับครบแล้วครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับให้กับ AG 09นะฮะ AG 10นะครับแล้วก็ AG 11นะครับคราวนี้คนที่จะตอบได้ดีที่สุดคือคุณป๊อปเลยครับเชิญเลยครับคุณป๊อปครับยังไงนะตรงนี้
ครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมน้องๆนะฮะผมว่าการวิเคราะห์ของน้องๆทุกคนเนี่ยก็คือมาถูกทางแล้ว เรื่องของอุปกรณ์เนี่ยเราจะดูว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับว่าอะไรขึ้นไปแล้วมันจะ safe ไม่ safe นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดไล่ทีละคนนะครับเอาง่ายไปยากเนาะ ที่ง่ายสุดก็คือเบอร์ 2 กับเบอร์3นะครับสองคนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ เบ็ดตกปลากับไม้ช็อตยุงอันนี้อันตรายแน่นอนนะฮะ ไฟแช็กจริงๆแล้วเหมือนว่าจะขึ้นไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าในกฎการบินคือขึ้นได้แต่ขึ้นได้แค่คนละ1อัน เท่านั้นสุดท้ายคนที่5คือไม้คิวนะฮะถ้าเกิดเป็นแบบนี้เลยเนี่ยจะขึ้นไม่ได้เพราะว่า1อันตรายด้วยไม่มีที่เก็บแต่ไม้คิวจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็น นักสนุกมืออาชีพหรือคนที่เล่นกันบ่อยๆเนี่ยเขาจะสามารถถอดและมีกล่องเก็บได้อันนี้สามารถเอาขึ้นเครื่องได้แล้วก็ฝากน้องแอร์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นที่เอาขึ้นไม่ได้กันเนี่ยฮะไฟแช็กคันเบ็ดที่ตบยุงแล้วก็ไม้สนุกพริกไทยขึ้นได้ครับไม่มีปัญหา
ครับ นะฮะได้ความรู้มากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณป๊อปด้วยนะครับจากทาง Nok Air นะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะฮะแล้วก็ให้แก่นางฟ้าเราทั้ง4ท่านด้วยนะครับผ่านไปแล้วอีกหนึ่งบททดสอบนะครับสำหรับในรอบนี้ในช่วงหน้าจะเข้าสู่คำถามแล้วครับในการวัดทัศนคตินะฮะไหวพริบต่างๆคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้เราจะคัดอีกหนึ่งคนเพื่อเข้าสู่รอบ
ครับ
final นะฮะสำหรับตอนนี้ติดตามให้ดีนะครับนี่คือ The Angel นางฟ้าติดปีกซีซั่น2ครับ